สวัสดีค่ะ นามัสเต วันนี้นะคะ เกลือจะพาทุกคนมายืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกายกันค่ะ เพื่อเป็นการลดอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราด้วย มาเริ่มต้นจากการยืนนะคะ แยกปลายเท้าออกจากกันนะคะ เท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกค่ะ เราจะยืดแขนซ้ายนะคะ ส่งแขนซ้ายไปทางด้านขวา ยืดตรงไปเลย งอศอกขวาค่ะ เอาแขนขวานะคะ กดแขนซ้ายของเรามาให้ชิดกับหน้าอกเลย หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดหัวไหล่ซ้ายลงแล้วหันหน้ามองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจปกติเลย เข้าลึก ออก ยืด ค้างไว้ท่าละ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะคะ หรือเท่าที่ไหวค่ะ สังเกตร่างกาย สังเกตลมหายใจของเรานะ แล้วค่อยๆคลายค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เอามือขวานะคะ จับที่ข้อศอกซ้ายไว้ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ ค่อยๆดึงข้อศอกซ้ายนะคะ มาทางด้านหลังศีรษะ หรือใครที่ยืดหยุ่นได้ดีกว่านั้นนะคะ สามารถดึงล้ำมาทางด้านขวาได้เลย โดยที่เราจะไม่ก้มหน้านะคะ ให้เราเชิดอกไว้ มองตรงไปด้านหน้าค่ะ เราจะรู้สึกตึงๆบริเวณรักแร้แล้วก็หัวไหล่ทางด้านซ้ายนะคะ เอาศีรษะดันท้องแขนไว้เข้าลึก ออกยืด จากนั้นคลาย สลับข้างนะคะ ไปที่แขนขวาบ้าง ส่งแขนขวายืดตรงไปทางซ้ายเลยนะคะ งอศอกซ้าย ล็อกแขนขวาชิดกับหน้าอกของเราไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดหัวไหล่ขวาลงแล้วหันหน้ามองข้ามหัวไหล่ขวาไปทางด้านขวาได้เลย หายใจเข้าลึก ออกค้างไว้สบายๆ ผ่อนลมหายใจของเราเข้าลึกออกยาวนะคะ ไม่กลั้นลมหายใจนะ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเช่นเคยหรือเท่าที่ไหวค่ะ ข้างขวามันจะตึงกว่าข้างซ้ายนะคะ เป็นเรื่องปกติเลย แล้วเปลี่ยนนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ทีนี้เอามือซ้ายนะคะ จับข้อศอกขวาไว้ หายใจเข้า หายใจออกดึงศอกขวานะคะ ให้ล้ำมาถูอยู่ทางด้านซ้ายหรือเท่าที่ไหวนะคะ เข้าลึก ออกค่อยๆขยับมา เงยหน้าไว้เชิดอกนะคะ เอาศีรษะของเราดันต้านกับต้นแขนทางด้านขวาไว้ หายใจเข้า และออกสบาย แล้วค่อยๆคลายค่ะ คลายแขนของเราออกมา ท่าต่อไปนะคะ ประสานมือไว้ด้านหน้า ยืดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าตรงๆเลย หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เราจะเก็บหน้าท้องพร้อมโกงหลังของเรา ยืดแขน ยืดมือของเราไปด้านหน้า โกงหลังกลางสะบักนะคะ ก้มหน้ามองลงไปที่พื้นได้เลย เก็บหน้าท้อง เราจะฟีลที่แผ่นหลังส่วนบนแล้วก็สะบักของเรานะ ค่อยๆยืดออกไป เข้าลึก ออก ยืด เหมือนมีคนมาดึงมือของเรานะ ไปด้านหน้าเลย แล้วเงยหน้าขึ้นมาคลายค่ะ กำมือไว้ด้านหลังสะโพกนะคะ ท่าต่อไป อ่า ค่อยๆนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลัง แล้วแอนหลังเชิดอกของเราขึ้นแบบนี้ พร้อมกับบีบสะบักเข้ามาค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังบีบสะบัก เชิดอก เงยหน้า มองตรงไปด้านหน้า หรือจะเชิดคาง มองเฉียงๆขึ้นไปด้านบนก็ได้ ผลักสะโพกไปด้านหลังไว้นะคะ หลังของเราจะแอนแอนนะคะ ฟินฟินตึงตึง หายใจเข้าลึก ออกค้างไว้นะ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที เช่นเคยค่ะ แล้วค่อยๆคลาย ดันลำตัวกลับมาตรงกลาง ท่าต่อไปนะคะ สเต็ปเท้าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า หนึ่งก้าวค่ะ เอามือจับที่เอวไว้ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกขมวท้องนะคะ ค่อยๆพับลำตัวลงมา พร้อมกับกระดกปลายเท้าซ้ายของเรา เข้าหาลำตัว หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆงอหัวเข่าทางด้านขวาแล้วหย่อนสะโพกลง ใครที่ตึงตรงนี้แล้ว ไม่ไหวแล้ว ค้างตรงนี้ได้เลย แต่สำหรับคนที่ไปต่อได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกขมวท้องเก็บนะคะ ค่อยๆพับลำตัวลงไปให้ลึกขึ้น แตะมือทั้งสองข้างไว้ด้านหน้า ขาซ้ายตึงนะคะ กระดกปลายเท้าชี้ขึ้นด้านบน หายใจเข้าลึก ออกขมวท้องลดหน้าอกหน้าท้องลงไป ใกล้กับหน้าขาซ้าย จี๊ดจี๊ดตึงๆนะคะ บริเวณสะโพกทางด้านซ้าย ยาวจนไป ยาวเลยไปจนถึงเส้นหลังขาซ้าย หายใจปกติเข้าลึกออกสบาย แล้วยืดลำตัวกลับมาวางฝ่าเท้าซ้ายนะคะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาสลับข้างค่ะ สเต็ปก้าวขวามาอยู่ด้านหน้า มือจับที่เอวไว้ หายใจเข้า หายใจออกขมวท้องค่อยๆพับลำตัวลง กระดกปลายเท้าขวา เข้าลึก ออกค่อยๆหย่อนสะโพกไปด้านหลังแล้วงอเข่าซ้าย ไปต่อไว้ ค่อยๆพับลำตัวลง แตะปลายนิ้วมือทั้งสองข้างไว้ด้านหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออก ค่อยๆขมวท้องยืดหลังยาวๆ โฟกัสที่เส้นหลังขาทางด้านขวาของเรานะ ค่อยๆยืดและคลายออก สบาย ถ้าใครที่ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะคะ เรายังไม่ฟินนะ สามารถต่อได้นะคะ แล้วแต่สรีระความยืดหยุ่นของแต่ละคนได้เลย หายใจเข้า ยืดอกยกศีรษะ วางฝ่าเท้าขวากลับไป แล้วยกลำตัวกลับมา ไปต่อกันที่ท่านั่งเลยค่ะ ค่อยๆ ลดสะโพกของเราลง นั่งนะคะ ยืดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า งอเข่าขวาค่ะ เอาฝ่าเท้าขวาประกบไว้กับต้นขาซ้าย หายใจเข้า ชูสองมือสองแขนขึ้น หายใจออกเขมวท้องค่อยๆพับลำตัวลงด้านหน้า ลดมือของเรานะคะ จับไว้ที่หน้าแข้งหรือข้อเท้าก็ได้ สำหรับใครที่ยืดหยุ่นยืดเหยียดได้ดีนะคะ เอามือไปจับที่ปลายเท้าซ้ายได้เลย แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลง ลดหน้าอกหน้าท้องลงไปใกล้กับหน้าขาทางด้านซ้าย ใครที่ไปต่อได้อีกนะคะ สามารถลดข้อศอกของเราวางแตะไปที่พื้น ขอขาซ้ายตึงๆนะคะ กระดกปลายเท้าซ้ายชี้เข้าหาลำตัว ยืดหลังให้ยาวๆ หายใจสบายๆเลย เข้าลึก ออกยาว แล้วหายใจเข้ายกศีรษะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา เราจะชันเข่าขวาแล้ววางเท้าขวาคร่อมหัวเข่าซ้ายไปด้านนอก มือขวาแตะไว้ที่สะโพกด้านหลังเลย หายใจเข้าส่งปลายนิ้วมือซ้ายขึ้น หายใจออกเขมวท้อง แล้วบิดมาทางด้านขวา เอาแขนซ้ายนะคะ โอบหัวเข่า โอบขาขวาไว้ แล้วค่อยๆบิดเปิดอกของเรามาขวาค่ะ ผ่อนคลายลำคอหัวไหล่นะคะ โฟกัสที่เราจะบิดตรงเอวของเราเพื่อคลายหลัง แล้วหันกลับมาตรงกลาง ยืดขาขวากลับไปค่ะ สลับข้าง งอขาซ้าย เอาฝ่าเท้าซ้ายประกบกับต้นขาขวา หายใจเข้ายืด ยกสองมือสองแขนขึ้น หายใจออกเก็บหน้าท้อง พับลำตัวลง ตามความยืดหยุ่นเลย เอามือจับที่หน้าแข้ง จับที่ข้อเท้า หรือจับที่ปลายเท้าได้เลย ขาตึงๆไว้นะคะ ขาขวาตึงๆไว้ กระดกปลายเท้าขวาเข้าหาลำตัว ใครที่ไปต่อได้อีกหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดหน้าอกหน้าท้องลงไป ใกล้กับหน้าขาขวา แล้วแตะข้อศอกลงไปที่พื้นได้เลย เข้าลึก ออก พับลงไป หายใจปกติเลยนะคะ พยายามคุมลมหายใจของเราเข้าลึก ออกสบาย แล้วหายใจเข้ายกศีรษะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา ชันเข่าซ้ายค่ะ เอาฝ่าเท้าซ้ายวางคร่อมหัวเข่าขวา มือซ้ายประคองไว้ด้านหลังสะโพก หายใจเข้า ยืดมือขวาขึ้น หายใจออกเขมวท้องแล้วบิดซ้าย แขนขวาโอบหัวเข่าโอบต้นขาซ้ายไว้ แล้วค่อยๆเปิดอกมาทางด้านซ้าย เข้าลึก ออกบิด หายใจเข้า ออก บิดสบายสบาย แล้วค่อยๆคลายกลับมา ท่าสุดท้ายเป็นท่านั่งเช่นเคยนะคะ เราจะเอาฝ่าเท้าประกบกันแบบนี้นะคะ ใครที่ตึงมากเนาะ เข่าลอยขึ้นมานะคะ ก็ทำเท่าที่ไหวนะ ใครที่สามารถไปต่อได้นะคะ เราเอามือสองข้างแตะไว้ที่หัวเข่า หายใจเข้าลึก หายใจออกลองค่อยๆโน้มลำตัวไปด้านหน้า แล้วออกแรงที่มือนะคะ เพื่อกดหัวเข่าของเราลงไปใกล้พื้นแบบนี้ค่ะ สามารถ ยักไหล่ขึ้นมาได้นะคะ เพื่อให้แขนของเราตรง แล้วมีแรงในการที่จะดันกดหัวเข่าไปใกล้พื้นค่ะ ท่านี้นะคะ ยืดผ่อนสะโพกของเราดีมากๆ ค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ สิบห้าถึงสามสิบ ลมหายใจ หรือเท่าที่ไหว หายใจ แล้วคลาย เป็นยังไงบ้างคะ ถ้ายืดคลายนะคะ คลายกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคนที่รักในสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฟิตเนส สายวิ่ง สายปั่น หรือแม้กระทั่งเราสามารถใช้ท่าพวกนี้นะคะ ยืดเหยียดในชีวิตประจำวัน อยู่ในออฟฟิศก็ทำได้ อยู่ที่บ้านก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ร่างกายของเรานะคะ จะมีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นได้มากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ ลาไปก่อนนะคะ นามัสเต